สำนักงานสถิติและบัญชีกลางไต้หวันประกาศว่าในเดือนมกราคมเงินเดือนเฉลี่ยของพนักงานทั่วไต้หวันอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเก้า เหรียญไต้หวัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี หากคำนวณเป็นรายได้จริงหลังจากหักรายจ่ายจากผลกระทบจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นแล้ว ก็ยังอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เหรียญไต้หวัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์
基本工资的调升，以及厂商的一个年度调薪的一个影响。
เนื่องจากในเดือนมกราคมผู้ประกอบการส่วนใหญ่แจกเงินโบนัสประจำปี จึงทำให้เงินเดือนในเดือนมกราคมสูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนักวิชาการติงว่าตัวเลขดังกล่าวไม่ตรงความเป็นจริง
台积电的平均薪资是一百八十万呢，那他那个就把那个低薪的两万四、两万五的，就是就拉高很多，平均数啊绝对会骗人了。
สำนักงานสถิติและบัญชีกลางไต้หวันยอมรับว่าสงครามทำให้สินค้าแพงขึ้น เงินเดือนที่สูงขึ้นจะไล่ทันค่าครองชีพหรือไม่ ยังคงต้องจับตามอง สำนักงานสถิติและบัญชีกลางไต้หวันประกาศว่ามูลค่าการส่งออกในเดือนกุมภาพันธ์ยังขยายตัวต่อเนื่องถึง ยี่สิบ เดือน ทำสถิติสูงสุดในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา เมื่อวานนี้รัฐบาลไต้หวันประกาศจะช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้ต่ำถึงต่ำปานกลาง โดยจะเพิ่มเงินสวัสดิการอีกคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ และ ห้าร้อย เหรียญไต้หวันต่อเดือน
从三月到十二月，低收入户、中低收入户分别每人每月加发七百五十块、五百块。
ปีที่แล้วกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการไต้หวันได้เพิ่มเงินเยียวยาให้กับครอบครัวกลุ่มเปราะบางและผู้พิการเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญไต้หวัน เป็นเวลา สาม เดือน โดยในปีนี้มีมติเพิ่มเงินเยียวยาให้ทั้งหมด หกแสนสองหมื่น คน ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงธันวาคมปีนี้ กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการเปิดเผยว่าปีนี้มีการเยียวยาเนื่องจากเศรษฐกิจเติบโตดี ครั้งนี้คาดว่าอาจต้องใช้งบประมาณเพิ่มถึง สามพันเก้าร้อย ล้านเหรียญไต้หวัน ส่วนปีหน้าจะเยียวยาหรือไม่นั้นขึ้นกับสถานการณ์เศรษฐกิจ ไต้หวันมีอัตราการใช้รถจักรยานยนต์มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก และด้วยความมักง่าย มักขี่บนทางเท้า เป็นอันตรายต่อคนเดินเท้าเป็นอย่างมาก อย่างเช่นบนถนนจงเจิ้นในนครเกาสงนี้ ใน ห้า นาทีพบผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าถึง สาม คัน สร้างความประหลาดใจให้นักข่าวชาวโปแลนด์ที่อาศัยอยู่ที่เกาสงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เขายังกล่าวว่าพบผู้ขี่จักรยานยนต์บีบแตรให้คนเดินเท้าหลีกทางด้วย เขารู้สึกว่าปัญหานี้ร้ายแรง เรียกร้องให้เทศบาลนครเกาสงแก้ไขอย่างเร่งด่วน
一百一十年，高雄市呃取缔了机车违规行驶人行道有一万四千四百八十件，那今年度一百一十一年到二月份左右，我们取缔了两千一百三十一件。
ปัญหาการฝ่าฝืนกฎหมายขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าเพิ่มมากขึ้น เฉพาะเมืองเกาสงจับแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย ตำรวจกล่าวว่ารถยนต์และจักรยานยนต์ทุกชนิดไม่สามารถขับขี่บนทางเท้าได้ ผู้ฝ่าฝืนจะถูกปรับ หกร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย เหรียญไต้หวัน ซึ่งจะกวดขันจับกุมให้มากขึ้น ตำรวจขอให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์หากจำเป็นต้องใช้ทางเท้าให้ใช้วิธีลากจูง เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ในขณะที่รถถังของรัสเซียบุกโจมตีทางทิศตะวันออกของกรุงเคียฟ ก็มีโดรนของชาวยูเครนออกมาโจมตี โดยคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษอาซอฟ ปัจจุบันกรุงเคียฟยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครน แต่อย่างไรก็ตามกองทหารรัสเซียกำลังบุกเข้าไป
І тому ми продовжуємо разом з військовими теробороною дбати про укріплення Києва.
เมื่อวานนี้การเจรจาสันติภาพของรัสเซียและยูเครนครั้งที่ สี่ จัดขึ้นที่กรุงอังการาของตุรกี นับเป็นการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งสองฝ่าย แต่การหยุดยิงก็ไม่มีอะไรคืบหน้า ฝ่ายยูเครนกล่าวว่าอาจอาศัยวิธีทางการทูตแก้ปัญหาต่อไป
О том, что этот родильный дом давно захвачен батальоном «Азов» и прочими радикалами, откуда выгнали.
І у зв'язку з цим я хочу підтвердити ще раз, віддано, самовіддано, самовіддано, жертвуючи собою, захищати нашу землю, наших людей від російської агресії.
ปัจจุบันมาริโอปอลถูกรัสเซียโจมตีด้วยระเบิดอย่างต่อเนื่อง จนน้ำ ไฟฟ้า และอาหารถูกตัดขาด สภากาชาดสากลเตือนมาริโอปอลกำลังตกอยู่ในอันตราย องค์กรสหประชาชาติกล่าวว่า ตั้งแต่เริ่มเกิดสงครามมีประชาชน สองล้านสามแสนคนอพยพออกจากยูเครนแล้ว